อ่า นะคะไม่ได้เปรียบกัน ป.4 นั่นเอง วันวิทยาศาสตร์นะคะแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี จึงได้จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2568 โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. การประกวดชุดจากวัสดุเหลือใช้ 2. กิจกรรมประดิษฐ์เรือจากดินน้ำมัน 3. กิจกรรมเป่าฟองสบู่ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี
เรียนคณะครูนักเรียนที่รักทุกคน ในนามของโรงเรียนบ้านม่วงหวาน ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วิทยาศาสตร์ไม่เพียงแต่เป็นความรู้ในห้องเรียน แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความเข้าใจโลก พัฒนาคุณภาพชีวิต ที่จะนำพาประเทศไทยก้าวสู่อนาคต ขอให้นักเรียนทุกคนใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้ ตั้งคำถามและกล้าคิด กล้าทำ เพราะวิทยาศาสตร์เริ่มต้นจากความสงสัย และเจริญงอกงามด้วยจินตนาการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี 2568 ของโรงเรียนบ้านม่วงหวานอย่างเป็นทางการ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงคะภูเขาไฟภูเขาไฟดับไปแล้วนะคะปรบมือ ตามมาด้วยชั้นป.1 นะคะมาในธีม
นกยูงหรือเปล่าคะป.1
สวยงามมากเลยนะคะตามมาด้วยชั้นป .2 นะคะ
โบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ
โบกไม้โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะ bye bye ด้วยค่ะเดินช้าๆไม่ต้องรีบค่ะ
บ๊ายบายแฟนคลับนะคะโบกมือบ๊ายบายซ้ายขวานะคะ แล้วเรียนเดินแบบห่างๆกันหน่อยก็ได้นะคะไม่ต้องเบียดกัน ไปเริ่มที่ชั้นม.3 นะคะ อ้าวมอะไรม.2 นะคะขออภัยนะคะม.2
คะ
เด็กหญิงณัฐไชย จิตสันเทียค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องอะไรคะ
จำไม่ได้
น้องอะไรคะ อวกาศนั่นเองขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ หาชั้นป.2 นั่นเองป.2 แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อสุกบชุดทีมยางค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
บิงค่ะ
น้องบลิงแต่งตัวในธีมอะไรคะ
เจ้าหญิงค่ะ
เจ้าหญิง ปรบมือหน่อยค่ะนี้มาในธีม
เอเลี่ยนบุกโลก
เอเลี่ยนบุกโลกนั่นเองเหมือนไหมคะเหมือนเอเลี่ยนไหมคะ ต่อไปนะคะ
เด็กหญิงชนิดาวงอาจค่ะ ทับทิมค่ะ
น้องทัพทิมอยู่ปอะไรคะ
ป.3 ค่ะ
อนุมาในธีมอะไรบอกด้วย
เจ้าหญิงค่ะ
มาในธีมเจ้าหญิงอะไรหมุนซิมหมุนหมุนหมุนตัวหน่อย นะคะหางลากมาตั้งแต่ จังหวัดปทุมธานีนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ
เด็กหญิงวินิสาไกรสอนค่ะ โซดา
น้องโซดานะคะวันนี้มาในธีมอะไรคะ
ถุงปุ๋ยค่ะ
มาในธีมถุงปุ๋ยนะคะ ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยต้องเข้าแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องโซดาหน่อยค่ะ ต่อไปน้องอะไรคะ
เด็กหญิงพิชยธิดาไกรพลน้ำคิมป.2
พัตเตอร์มาในชุดธีมอะไรคะหุ่นยนต์นั่นเองนะคะขอเสียงให้หุ่นยนต์ของเราหน่อยเร็ว มี ต่อมา เสียง
วัชรชัยวงศ์สยาม
ขอเสียงปรบมือหน่อยลูก
ป.4 ครับ เด็กชายรัชกรสุรินทร์เหยครับ ปาเตอร์ครับ
ฟาเตอร์มาในธีมอะไรคะ
ทุงทุง V2 ครับ
มีชื่อเต็มๆไหมคะ
ทุงทุงซาฮูระ
ทุงทุงซาฮูระโอเคต่อมาช้า
ป.5 ครับ จักรินทร์สุปัญญาครับ
วันนี้มาในธีมอะไรเอ่ย
รักโลกครับ
รักโลกนั่นเองโอเค มีลูกโลกด้วย ต่อมา
เด็กหญิงกนกธรลีทองดีค่ะชั้นป.6 นางฟ้าค่ะ
โอ้นางฟ้า
นางฟ้าขอโชว์ตัวหน่อยนางฟ้าหมุนค่ะหมุนหมุน
หมุนค่ะหมุนค่ะโอ้ยระวังปีกโดนเพื่อนนะคะ
โอเคก้าวออกมา1ก้าวนะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายดัชกรมุลครครับชื่อเล่นชื่อบาสครับ
วันนี้มาในธีมอะไรเอ่ย
แมวครับ
แมวขอเสียงแมวหน่อยค่ะ
เมียว
แมวเหงา
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เด็กชายนราเทพเหลืองเดียว
ชื่อเล่น
อ้นครับ
อ้นอยู่ชั้นม.ไหนเอ่ย
ม.1ครับ
มาในธีม
โจรบั้งไฟครับ
โจรบั้งไฟไหนโจรบั้งไฟไหนเดินหน้าออกมาหน่อยเร็วหมุนหมุน โจรบั้งไฟ ชั้นไหนคะ
ม.3
แนะนำตัวชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อเด็กหญิงชนัญชิดาสุทธาชื่อเล่นชื่อเพชรค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
Powerpuff Girl
Power Puff Go
อยู่ชั้นม.3 ครับ Powerpuff Girls ครับ
มาในธีม Power Puff Girl นะคะอันนี้บอยหรือเปล่าคะพับบอยประมือให้พี่ม.3 เลยค่ะ ต่อไปนะคะสุดท้ายเดี๋ยวจะให้แนะนำตัว ปากอยู่ตรงไหนคะ
สวัสดีครับผมเด็กชายอมรินทร์กาสินพิลาชื่อเล่นชื่ออ้นครับอยู่ชั้นม.2
มาในธีม robot นะคะ robot แปลว่าอะไรคะ อะไรนะ อ๋อเกม Roblox นะไม่ใช่ robot โอเค ปรบมือให้พี่อ้นหน่อยค่ะ ครบแล้วนะคะ กรรมการค่อนข้างจะลำบากใจ ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการหน่อยค่ะ คุณครูปิยฉัตรเนตรจันทร์นะคะคุณครูปุ๋ย ท่านที่3นะคะคุณครูขจรจิตมาริโคนะคะคุณครูแจ๋วและสุดท้ายนะคะคุณครูชลัดดาบุปผานะคะคุณครูแป้ง จะเป็นผู้ตัดสินนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดชุดในวันนี้นะคะจะให้เริ่มจากพี่ชั้นม.3 ก่อนนะคะเดินกลับไปนะคะเดินกลับไปแล้วก็โบกไม้โบกมือให้กับน้องๆแล้วก็ท่านคณะกรรมการม.3 เลยเร็ว ต่อไปตามด้วยม.2 นะคะ นะคะโจรบั้งไฟนะคะระวังเข้าไปขโมยนะคะ ค่ะชั้นป.6 แมวนะคะแมวนะคะแมวกับนางฟ้านะคะ ต่อไปชั้นป.5 นะคะธีมรักโลกนะคะรักโลก รักนี่หมายถึงไปรักลูกโลกครูมาใช่ไหมคะ ชั้นป.4 นะคะทุงทุงซากุระ และชั้นป.3 นะคะมาในธีม Roblox เหมือนกันเชิญป.3 ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงให้ป.3 หน่อยค่ะ
ต่อไปนะคะชั้นป.2 ขอเสียงหน่อยเร็วป.2 หลับหมดแล้วป.1 ค่ะ
ป .1 นางฟ้า
อ้าว
นางฟ้าอวกาศนั่นเอง
และสุดท้ายน้องอนุบาล2นะคะขอเสียงให้น้องอนุบาลหน่อยค่ะ เอ ไดโนเสาร์น้อยของเรานะคะ คำถามแรกค่ะคุณแนท
คำถามแรกตั้งใจฟังและตั้งใจฟังคำถามนะคะคำถามที่หนึ่ง วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เลมอนค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ ประกาศคนแรกก่อนนะคะที่ได้รางวัล
ชั้นม.2 นะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ธีม Roblox นะคะนักเรียนออกมารับรางวัลเลยนะคะวันที่2นะคะ
เดินมาโชว์ตัวเลย
เป็นของชั้น
ป.4 นั่นเองค่ะ
เย้
ทุงทุงซาฮูระนั่นเอง
ทุงทุงรางวัลที่3นะคะเป็นของชั้น ป.1 นะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มาในธีมอวกาศนะคะปรบมือให้น้องป.1 เลยค่ะ ขอเชิญท่านประธานนะคะมอบรางวัลให้กับ นายแบบและนางแบบของเราในวันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งประดิษฐ์จากกระดาษลังเหมือนกันนะคะเช่นกันน้องป.1 นะคะมาในธีมอวกาศนะคะ เป็นสิ่งประดิษฐ์จากกระสอบปุ๋ยครัวเรือนนะคะยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ ปรบมื น้องอนุบาลก่อนนะคะอนุบาล
อนุบาลมาค่ะอนุบาล2
เดี๋ยวให้คุณครูสุพรรณวดีมอบให้นะคะ ต่อไปนะคะน้องป.2 ค่ะป.2 ค่ะ ใกล้ๆ ยิ้มสวยๆค่ะ ต่อไปนะคะชั้นป.5 ค่ะป.5 ของใครที่ชุดมัน ต่อไปชั้นป.6 ค่ะ และต่อไปค่ะชั้นมัธยมม.1 นะคะม.1 และสุดท้ายนะคะที่ม.3 นะคะขอเสียงปรบมือ ดังๆนะคะ สำหรับการประกวดชุดรีไซเคิลนะคะอันนี้ก็ประดิษฐ์มาจากกระสอบปุ๋ยนะคะกระสอบปุ๋ยภาพระบายสีวันวิทยาศาสตร์นะคะลำดับที่1เด็กชายมูลมณีนะคะและลำดับที่3เด็กชายณัฐวุฒิโสมา
ลดพลังงานลมนะคะลำดับที่1
ต่อไปชั้นป.
จรวดหลอดน้ำนะคะ1เด็กหญิงโชติมาตั้งซ้าย
อนุบาลหมดยัง อนุบาลหนึ่งใช่ไหม ลำดับต่อไปนะคะเป็นการถ่ายภาพรวมของน้องอนุบาลนะคะเดี๋ยวเชิญคุณครูประจำชั้นนะคะถ่าย กล้องค่ะมองกล้องค่ะมองคุณครูทศนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องอนุบาลหน่อยค่ะ นักเรียนถ่ายภาพรวมนะคะไปถ่ายภาพรวมก่อนนะคะ จากคุณครูนะคะ ขอเชิญคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ยิ้มค่ะมองกล้องหนึ่งไปนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6นะคะขอเชิญคุณครูประจำถิ่นบรรลุโพนะคะมอบรางวัลให้กับนักเรียน ขอเชิญคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นการมอบรางวัลของชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะขอเชิญ คุณครูวิทยวัฒน์สอดศักดิ์นะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักเรียนค่ะ มองกล้องนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะหนึ่ง